เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาในมื้อนี้ พาพี่น้องมากินหมกโครงไก่ใส่ปลีกล้วยใส่ผักอีตู่หอมๆ มากินนำกันแซ่บๆคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดมาเนาะค่ะ เห็นเขาเจ้าขายปลีกล้วยก็เลยคิดพ้อเมนูหมกโครงไก่ใส่ปลีกล้วยกินแซ่บๆ เมนูนี้ปกติอยู่บ้านก็เฮ็ดกินดูอยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่เคยเอามาเฮ็ดคลิปกินจักเทื่อ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บบักคักเลยเด้อ หน้าฝนแบบนี้ผักหญ้าที่เฮาปลูกเอาไว้หลังบ้านก็จั่งแม่นงามคักค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะผักอีตู่นี่ก็เขียวงามบักคักเลยจ้า มื้อนี้ก็ซื้อโครงไก่มาสามอันค่ะ แต่ว่าเฮาสิเอามาเฮ็ดแค่สองโครงก็พอเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละโครงนี่ก็คือใหญ่บักคักเลย เฮาก็จะเอามีดมาสับให้มันมุ่นๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ สับโครงไก่ไว้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะเอาปลีกล้วยมาสับ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำบักนาวเนาะค่ะ มันจั่งสิบ่ดำเนาะ สับปลีกล้วยไว้เสร็จแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาตำเครื่องกันต่อเลยจ้า เครื่องของเฮาก็จะมีพริกสด พริกแห้ง ข่า ตะไคร้ หอมแดง เอามาตำพอหยาบๆเนาะ เสร็จแล้วก็เอาปลีกล้วยใส่ลงไป ตำพอให้มันมุ่นจักหน่อย แล้วก็เอาเนื้อโครงไก่ที่เฮาสับเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยจ้า ก็สิเพิ่มความแข็งให้ห่อหมกของเฮาด้วยการใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองเนาะค่ะ แล้วก็มาใส่ผงปรุงรส ผงนัว น้ำปลา และก็ปลาแดกนัวๆลงไปจ้า ตอนสุดท้ายก็มาใส่ผักอีตู่ ใบหอมบัว แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป ตำยั่วๆ คุเล่คุเล่ให้ทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วก็เอามาห่อหมกได้เลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดนิดเดียวค่ะพี่น้อง เอาไปเอามาก็คือได้เต็มหม้อซึ่งเลย ผู้ใดถ้ากินนำอยู่ก็อย่าลืมนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆไว้เผื่อนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เอาใบตองมาห่อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่หม้อนึ่ง นึ่งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ จังหวะที่ห่อหมกของเฮาสุกแล้ว เปิดฝาซึ่งออกมานี่หอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ สุกแล้ว ผู้ใดนึ่งข้าวเหนียวไว้ถ้าก็พายติบข้าวใหญ่ๆมากินนำกันแซ่บๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาค่ะ มื้อนี้พามากินเมนูแซ่บๆค่ะ หมกโครงไก่ใส่หัวปลีค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดเองนะคะพี่น้องค่ะ ห่อหมกมา วิธีทำง่ายๆไว้ต้นคลิปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่โครงไก่เนาะพี่น้องเนาะ หมกใส่กับหัวปลี หอมๆเลยค่ะพี่น้อง ใส่ลูกโดดมานำ มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน ผักกับผักแกล้มเฮามื้อนี้ก็จะมีอันบักเขือเปราะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาสองหมากปลูกอยู่หลังบ้าน แล้วก็อันผักชีลาว แล้วก็ใบยอดบักตูมค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันค่ะ แล้วก็ได้ลูกโดดมาแหน่น้อยนึง แบบอันดิบเนาะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่านั่นล่ะเฮา ส่วนสิเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น จนมืดค่ำ กินเลย หมกไก่แซ่บๆ คิดอยากมาโดนแล้วเมนูเนี่ย แซ่บ คุยใส่คำใหญ่ๆเลย งามขนาด แกะมาสองหมกค่ะ มาค่ะเด้อ เผื่ออยาก แซ่บๆนำกัน เนี่ย จัดไปคำใหญ่ๆ เฮ็ดหลายหมก แบ่งไปให้ตา ไปให้ลุง ไปให้น้า คนละหมก โดด ปลูกเองแซ่บแซ่บ อันบ้าน แซ่บสมอยากอยู่ อยากกินหยังก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง ค่อยถึกปากเจ้าของเนาะ เผ็ดอยู่เด้อ บ่อ่อนปานใด เริ่มสิแก่แล้ว เฮ็ดหมกใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง หมกเดียวก็อิ่มแล้ว กินผู้เดียว ตักเอาจักหน่อยก่อน สดใส่ละ เอา แซ่บคัก แซ่บสมอยากด้วยค่ะ หอมดีไหม เมนูนี้ เหลืออีกสี่หมก แช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่น แซ่บบ่ตั๋วเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี เอาพี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้กับเมนูคึดอยาก เมนูแซ่บๆ เมนูอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะ หมกโครงไก่ใส่กับหัวปลีค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เมนูนี้เทิงหอมเทิงแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ วิธีทำผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ ลงวิธีทำง่ายๆ ไว้ต้นคลิปค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะ มื้อนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนำค่ะ ได้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ